ค่ะพบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้ปูเป้เป็นอะไร โอ้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองหาเพื่อนนะคะแม่แม่ เป็นครั้งแรกที่ลองหาเพื่อนใช่ไหมโอ้โหจะไปหาใครเฮ้ยเฮ้ยเอาดูซิจะไปหาใคร เอาลองหาใคร โอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วหางชี้แล้วนะคะ วิ่งไปหาใครเนาะโตแล้วอยู่นั่นเด้อ ดูสิดูสิ จะวิ่งไปหาใครปูเป้ โอ้วิ่งไปรัดน้องน้ำมนต์ รัดน้องน้ำมนต์กับแม่ส้มกับแม่บุญเพิ่ม โอ้นึกว่าวิ่งไปอะไรนะคะ วิ่งไปรัดไปร้องเรียก เพื่อนมาลงน้ำนะคะ นั่นจ้า เอ้ย คุณดีใจนะคะ ได้เจอเพื่อนรักนะคะ แม่ส้มกับแม่บุญเพิ่มนี่เพื่อนรักเขาเลยนะคะ นี่ ดีใจดีใจ <laughs> โอ้ยวันนี้เจอเพื่อนอาการจะว่าเอาโจกหางแล้ววันนี้ <laughs> เวลาที่เขาเป็นแบบนี้เขาจะทำอาการแบบนี้นะคะเขาจะดึงหางตัวเองนะคะ ไปแล้วไปแล้วน้ำมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาวิ่งตามกันไปติดๆ ไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว <laughs> ก่อนจะวิ่งก่อนนะคะ หรือน้ำมนต์นะคะโอ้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 แต่ละเชือกโอ้ย3เชือก4เชือกนะคะไปแล้วไปแล้วน้ำมนต์พานำทีมนะคะ <laughs> น้ำมนต์พาวิ่งนะคะ โอ้ยปูเป้ปูเป้กับหางสี่แลนน้ำมูคือกันแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ แต่ละเชือก อุ้ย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  โอ้ยปูเป้กลัวไม่ทันเพื่อนโอ้ยขาเหี่ยวนางสาวขาเหี่ยวแลนปุ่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 น มามา โอ้ยฝุ่นตลบเลยค่ะแม่แม่ โอ้ย มื้อนี้อาการห่าวปูเป้
ปูเป้ห่าว เราหายใจบ่ทั่วท้อง ไปเรียนเมื่อยกันน้ำมนต์มึงนึง
นอนพร้อมเนาะ
โอ้ยน้ำมนต์ <laughs> น้ำมนต์พาแม่แม่วิ่งค่ะ พาแม่เพิ่มพาแม่ปูเป้
พาแม่ส้มวิ่ง
พาแม่ส้มวิ่ง ฝุ่นตลบเลยใช่ค่ะแม่รัก แม่เงินทักทายแม่รักนะคะสวัสดี
นอนแล้วปูเป้นอนแล้วโอ้
ทุกท่านเลยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศให้แม่ดู
เล่นน้ำรอบสองนะคะเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะก็เลย บอกพ่อโนว่ามาเล่นกับน้องน้ำมนต์หน่อยนะคะ เออ ดูพอเล่นน้ำ นี่ตัวเล็กก็มาให้กำลังใจพ่อนะคะ <laughs> โอ้ยกขาโอ้สวยจังเลยปูเป้สวยจังเลย <laughs> น่ารักจังเลย เอาใหม่เอาใหม่เร็วเอาใหม่ปูเป้เอาใหม่ อ่ะนั่งนั่งนั่งให้แม่แม่ดูหน่อยความสามารถพิเศษของหนูทำยังไง โอ้หันไปทางผุนเนาะ นั่งได้นะคะเขานั่งได้อยู่แต่ว่าจะนั่งได้ไม่นานนะคะ มะม่วงมาแต่บ้านให้ปูเป้กินนะคะ โทรศัพท์ถ่ายคลิปเป็นกระตุกกระตุกเลยค่ะแม่แม่ขออภัยด้วยนะคะขนาดเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ มากินมะม่วงมะม่วง
ลงแม่ ได้แม่ไม่แล้ว ได้แม่ไม่ละอยู่คนเดียวยัง
มะม่วงค่ะ มะม่วงเอาไปแต่บ้านนะคะ โอ้แต่ละเชือกนะคะพ่นน้ำ โอ้ นะคะแม่แม่น้ำมนต์ตอนนี้ติดแม่เพิ่มแล้วนะคะไปอยู่กับแม่เพิ่มแค่คืนเดียวนะคะติดแม่เพิ่มแล้วนะคะโอ้โอ้หันใจท่านบ่เนาะเห็นหันใจท่านบ่เนาะเดี๋ยวน้ำ
ลุกก็ได้ไหนนะเนาะ ตาเดียว
ติดแม่เพิ่มแล้วอยู่น้ำแม่เพิ่มมือเดียว
น้ำมนต์ไม่ยอมลุกเลยน้ำมนต์
ดุดอย่างเดียวดุดแม่เพิ่มเนาะ
ดุดคือควานเลยค่ะแม่แม่ ควานกับมักดุดอย่างแบบนี้แหละ
ขยี้ตาขยี้ตาก่อนคันตา
กันตากันตา
นู่นนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแม่ๆเด้
ค่ะ เดี๋ยวก็จะพา
อ
น้องช้างนะคะ ไปผูกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไลฟ์สดนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า